เตือนภัยก่อนก็แล้วกันเพราะล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ต้องจับตาไหนๆวันนี้เรายังพูดเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำ
ค่ะ
ดูประกาศเตือนภัยหน่อยเมย์เป็นยังไงบ้างเอ่ยวันนี้
ค่ะมีการประกาศเตือนภัยออกมานะคะเรื่องของเส้นทางพายุนะคะที่วันนี้ค่ะ18 กันยายนนะคะก็เป็นพายุดีเปรสชันซึ่งอยู่ในทะเลจีนใต้นะคะคุณผู้ชมคะซึ่งสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังก็คือมีการพัฒนาในทะเลจีนใต้เป็นพายุโซนร้อนนะตอนนี้กับพรุ่งนี้ 19 กันยายนค่ะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะจะมีการขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามคือวันที่ 20 กันยายนค่ะและอ่อนตัวลงเป็นพายุดีเปรสชันในวันที่ 21 กันยายน 2567 ค่ะแต่จะมีผลเป็นพื้นที่ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะคือสีแดงจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักมากค่ะในประเทศไทยก็จะเป็นพื้นที่อีสานทางด้านฝั่งขวาที่ติดกับแม่น้ำโขงด้วยหลายจังหวัดด้วยกันนะคะแล้วก็สีส้มจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักก็จะมีทั้งในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางและพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
ซึ่งวันนี้ใน Facebook ของอาจารย์ศศินเฉลิมลาภถูกไหมครับมีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันซึ่งคุณศศินเองเป็นประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียรได้โพสต์เตือนพายุความรุนแรงคาดมาจริงคือวันที่
ค่ะ
19 กันยายนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะก็คือวันพรุ่งนี้แล้วทางด้านคุณศศินเองเนี่ยได้ลงภาพจังหวัดเอาไว้ด้วยโดยคุณศศินระบุว่าพายุน่าจะมาเร็วและแรงกว่าที่ผมเดาเยอะแผนที่ของสำนักงานทรัพยากรน้ำดูแม่นยำและน่าเชื่อถือมากครับพื้นที่สีเหลืองในอีสานต้องเตรียมพร้อมในวันพรุ่งนี้เลยถูกไหมครับฝนจริงจะมาจ่อคือวันพรุ่งนี้แล้ววันศุกร์ก็จะมาเป็นภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ศศินยังบอกด้วยว่าเป้าใหญ่ของมันจะสวิงไปที่จังหวัดเลยเพชรบูรณ์แถวภูเขาหล่มสักแล้วมาต่อที่จังหวัดพิษณุโลกสุโขทัยแพร่แล้วจะไปทางลำปางจังหวัดตากนี่ฮะมันจะหมดฤทธิ์ก็คือช่วงเสาร์กับอาทิตย์
ค่ะ
แต่ที่ต้องระวังคือวันพรุ่งนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาจริงๆนี่คือคำเตือนในส่วนของโซนพื้นที่ซึ่งดูเหมือนกับเพิ่งคลาย อาจจะกลับมาใหม่
ค่ะ
นี่ฮะ